อาจจะฟังดูบังเอิญนะครับ แต่ว่าป้าหน้าคล้ายแม่ของผมมากๆเลย ทุกครั้งที่ผมเห็นป้า ผมอดคิดถึงแม่ผมไม่ได้เลยครับ ทุกครั้งที่ผมเศร้า ท่านจะคอยปลอบผม แล้วผมก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่ตอนนี้ผมไม่เหลือใครให้กอดแล้วล่ะครับ
ไม่ว่าจะเจออะไรมา ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไร โอม ขอให้ความทุกข์ที่มีทั้งหมด จงหายไปนะลูกนะ เพียง